คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยและเจ้า Lucky Neko นะคะ เจ้าแมวกวักนะคะ เกมนี้เป็นเกมฮิตมากใน YouTube ช่องไหนก็เล่น คือทุกคนบอกว่าเกมนี้แตกดีมาก แต่หนูจ๋าเล่นทีไรมันก็ไม่เคยแตกเลยแต่วันนี้หนูจ๋ามีทุนมา สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ bet ที่ แปด บาท และกด auto bet ไป สามสิบ ที เรามาลองดูกันว่าวันนี้หนูจ๋าจะเอาชนะมันได้ไหมนะคะ หมดกับเกมนี้หลายทีแล้ว เคยพยายามแล้ว แต่แบบ ขออีกสักตั้งไง เอาชนะมันซะหน่อย เราต้องชนะมันให้ได้ เขาบอกว่าเกมนี้แตกดี แตกดี อืม หนูจ๋าเล่นไม่เห็นแตกเลย <laughs> เอามาดูกันว่า รอบนี้จะแตกไหมนะคะ ไป ยัง auto bet กันอยู่นะ เจ้าแมวกวัก อืม เฮ้ยเลิศ เกมนี้ซื้อ free spin ได้นะคะ แต่ว่าหนูจ๋าจะไม่ซื้อ free spin นะ เพราะว่าเรามีงบน้อย อืม เรามีงบมาแค่สี่ ร้อยบาท ทุนน้อย เบี้ยน้อยหอยน้อย เอาไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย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  มาว่ะ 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 มาแล้ว มา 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 มาอีก มาอีก ไปครับ ไปครับ นี่อ่ะ ก็ได้อยู่นะ วันนี้ล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเพราะว่า เพราะว่าวันนี้แบบ ดวงดี ปกติแบบหมุนยังไงก็ไม่แตก <laughs> เนี่ย มันแห้งอย่างเงี้ย เออ อาทักมันปุ๊บมันมาเลย มา มาทีละนิดสองนิดอะ อุ้ย scatter เกือบเข้า มา อุ้ย เต็มหน้าเลย เต็มหน้าเลย มาอีก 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 เฮ้ย มาอีก มาอีก อื้อหือ สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ อืม ดูดิ ซื้อ spin ซื้อ free spin ต้องหกร้อยแน่ ตอนนี้หนูจักกดเองแล้วนะ หนูจ๋าไม่ได้ auto bet แล้วนะ แต่ก็ยังคง bet ที่แปดบาทนะคะ ลอง auto bet อีก ดู เพราะว่าเขาบอกว่า auto bet แล้วมันแตกดี กดเองมันไม่ค่อยแตก เราต้องลองวิธีที่เขาลองกันนะ แอบไปดูมา มา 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 รัวๆไปเลยจ้า เฮ้ย <laughs> เออ scatter จะเข้าให้หนูจ๋าไหมอ่ะ แห้งแห้งดูดิ เล่นทุกทีก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ <laughs> สงสัยไม่ถูกกับแมวกวักหรอหรืออะไร แต่หนูจะเลี้ยงแมวนะ หนูจะรักแมวหนูแมวหนูจะมีแมวต้อง ต้องสามตัวเนี่ย โอ้ลดลงไปสองร้อยแล้วท่านผู้ชม <laughs> สงสัยคลิปนี้จะไม่แตกนะคะ ดูให้จบคลิปนะ เรามา มา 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 มาช่วยหนูจ๋าลุ้นกันว่าจบคลิปหนูจ๋าจะ จะบ๊วย จะเน่าหรือว่าจะแตก <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลยละ เออ อยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตมาก เบื่อปั่นสล็อตแล้วเนี่ย ปั่นแล้วไม่ค่อยได้ตังค์อะเพิ่ม bet กันหน่อย เพิ่ม bet เลย ให้มันหมดตัวไปเลย มา มาดูกันซิว่า มันจะหมดตัวไหมนี่ ตอนนี้หนูจ๋า bet อยู่ที่สิบสองบาทนะท่านผู้ชม มา มาดูดิ เฮ้ย ได้อยู่ เปลี่ยน bet ปุ๊บ ได้ทันที มา <laughs> ลงไปร้อยร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว scatter จะมาไหม มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน มา มา มาไม่มา มาไหมมาไหมมันเลยไปแล้วอ่ะ มันไม่ มัน มันเลยไปแล้วอ่ะ โอ้ โอ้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  เย้ ได้คูณสองนะคะ แล้วก็ scatter มา หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้โห ลดอ่ะ มา เรามาดูกันว่าหนูจ๋าจะกอบโกยและกอบกู้ ได้เท่าไหร่นะคะ กับ free spin ฟรีโบนัสของหนูจ๋านะ มา มาดูกัน ตื่นเต้นอะ <laughs> คือเมื่อกี้จะหมดตัวแล้วอะ เล่นให้มันสนุกนะคะ คือแต่อย่าไปเล่นแบบเอาจริงเอาจังแบบว่า เอ้ยแบบ ต้องแบบเอาเงินมาเล่นแบบ เออแบบเราเสียอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีนะ หนูจ๋าแบบเล่นแบบคลายเครียดแบบเล่นแบบเป็นเกม แต่ว่าก็ได้ตังค์ด้วย เบ็ดน้อยๆอย่างเงี้ย เนี่ย เงินรางวัลก้อนโตมาเรามาแล้ว <laughs> มีทุนสี่ร้อยห้าร้อยเบ็ดทีละสองสามบาทอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เอากำไรแค่แบบวันละสองสามร้อยอย่างเงี้ยก็พอดีพอละ ไม่ต้องเยอะ ถ้าเราโลภเดี๋ยวเราจะไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะเสียตังค์นะคะ แนะนำว่าให้คิดว่าเล่นเกม <laughs> มันเป็นเกมสล็อตนะ <laughs> แต่ว่าลุ้นไปด้วยเผื่อได้ตังค์เถอะ คูณสิบแปดแล้วสุดท้ายแล้วยี่สิบแล้วไม่ได้อะไรเลย สรุปนะคะ free spin หนูจ๋านะห้าร้อยยี่สิบแปดบาท เพราะฉะนั้นหนูจ๋าได้กำไรมาแล้ว หนูไม่ไปต่อแล้ว เพราะว่าถ้าไปต่ออ่ะ มีเสียแน่นอนนะ เราจะพอแค่นี้กำไรสามร้อยบาทสำหรับคลิปนี้นะคะ แมวกวัก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ